ไปก็คือขิงหมดแล้ว
ระดับความม่วนจอยของเราเต็มร้อยให้เท่าไหร่
เต็มร้อยให้ล้านครับ
เออเออ
วันนี้ม่วนจอยสุดๆครับผม
พูดถึงความฮอตในช่วงนี้ฮอตมากเลยถึงแม้ละครจะจบไปแล้ว
ครับผมขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยนะครับผมสำหรับละครเรื่องขวัญฤทัยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงกระแสละครก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณ แล้ววันนี้เราก็ได้มารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าทุกๆคนที่เป็นแฟนละครก็จะสนุกสนานกันนะครับ
เนี่ย
มาสนุกสนานไปด้วยกันกับเราดีกว่า
ตัว อ่าแล้วหลังจากนี้เห็นว่าจะประกบละครเรื่องใหม่กับรุ่นพี่เลยอย่างพี่แมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ครับผมเป็นเรื่องเป็นเรื่องต่อไป
เพราะว่าเรื่องนี้ก็แรง
แรงครับ เป็นเรื่องที่ เป็นบทแรงใช่ครับ
เพราะว่าเราอันเนี้ยดวงใจเทวพรหมเป็นละครเรื่องแรกของเราอย่างเงี้ยแล้วเราต้องฟันฝ่าแบบอะไรตั้งแต่ศูนย์จากศูนย์จนมาถึงอันเนี้ยรู้สึกอย่างไรบ้าง
โห ถ้าพูดว่าเริ่มจากศูนย์มาจนถึงวันนี้ก็ รู้สึก ขอบคุณครับผมรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในตรงนี้แล้วก็ คือจริงๆมันมีแต่ความรู้สึกดีๆมีแต่ความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งวันนี้แฟนๆมารอมารอเชียร์เรามาเยอะมาก
ขอบคุณมากๆที่มารอเชียร์กันนะครับวันนี้ผมกับพวกพวกเราทีมขวัญฤทัยจะเต็มที่จะไม่ยอมแพ้แน่นอนครับผมเราไปสุดแรงสุดกำลังแน่นอนครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนๆหน่อยที่กำลังอยู่ฮออะไรอย่างเงี้ยวันนี้เดบิวต์
ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมว่า สีเขียว ถึงจะไม่เฟี้ยวแต่เฉียวใจเธอครับ
เออ อ่ะไมกี้เมื่อวานเห็นไปเก็บโปรเจกต์อะไรต่างๆด้วยเป็นไงบ้าง
ยังไงนะครับ
ไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ครับผมก็ขอบคุณมากๆอันนี้คือขอบคุณจริงๆเซอร์ไพรส์มากๆตอนแรกผมไม่รู้เลยผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าจะมีโปรเจกต์มาเซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกันผมก็จะเต็มที่เต็มที่กับหน้าที่ของผมเอง
เออ
ผมแล้วก็จะเอาแชมป์มาให้ได้
เออทุกวันนี้ด้อมใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะ
<chuckles> เหรอครับ
เกิดเลย
เขินครับเขิน
ช็อตวันนี้ช็อตใหม่
เขินเขินครับผมเวลาพูดถึงอะไรแบบนี้มันจะเขินนิดนึงแต่ว่า
เออเออ
ผมพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณจริงๆครับผมก็ถ้าอยากจะทำอะไรเป็นการตอบแทนผมก็คงจะเต็มที่กับทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
ที่ผมได้รับมอบหมายมาขอบคุณมากๆครับ
อืมอ่ะจนถึงวันนี้แบบรูป pre-debut ก็ยังแบบเป็นที่เลื่องลืออยู่จะมีอะไรปล่อยมาอีกไหมคะ
เมื่อวานผมยังเห็นคลิปใหม่อยู่เลยครับ
เอาคลิปใหม่มาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับ Pre-debut ก็
เออ
ขอบคุณทุกๆคนที่ อ่า <laughs> มา มา ขุดเหรอ <laughs>
เออ
มาล่าสุดมีคนปล่อยคลิปตอนเราสมัยเวิร์กช็อปที่ผมประมาณเนี้ย
ขอบคุณที่ขุด อ๋อใช
ไม่เออยังไง
่ ไม่ใช่ใครไหนหรอกก็คือทีมขวัญฤทัยนี่แหละ
เออเออ
ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกครับผมคือก็มันเหมือนเป็นการได้ย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเฮ้ยเรามาจากตรงไหนแล้วมาทุกวันนี้คือโอ้โห
อืม
มีมีหลาย ๆ คนเห็น ผมไปอ่านไล่อ่านคอมเมนต์ดูเขาบอกว่าอ๋อเข้าใจละเข้าใจพิยดาแล้ว
อ่า อ่า
<laughs> ก็แบบใช่ครับ ผมมองแล้วผมยังไม่ไม่กล้า
เออ เออ
ไม่กล้าดูจนจบคลิปเลยอ่ะ
เออ
ก็สนุกดีครับผมแบบตลกดีได้เห็นแบบว่าก้าวแรกของตัวเองอะไรเงี้ยเป็น moment ที่รู้สึกดีครับ
มันเป็นเขินหรือมันภูมิใจมากกว่ากันอ่ะเพราะว่าแบบหลายคนดูแล้วเราก็แบบเป็นเสียงชื่นชมด้วยบางคนก็ดูแล้วเอ็นดูน่ารักอะไรเงี้ย
โอ้ มัน <coughs> มันเขินมาก
เออ
เขินมากแล้วก็รู้สึกแปลกๆแปลกๆไม่ชินครับผม
แปลกๆไม่ชินเหรอ
ใช่ตอนนั้นยังผมยาวอยู่เลยฮะ
เออ
ก็แบบ เขินอะ <laughs> ไม่กล้าดูเอาจริงๆไหมผมยังดูคลิปตัวเองไม่จบเลยเพราะว่า
เออ เหรอ
ดูได้แค่ครึ่งเดียวแล้วแบบ
เออ
<laughs> ต้องปิดตา
เออเออหรือคนอื่นปล่อยมาเยอะแล้วเรามีจะปล่อยของตัวเองออกมาบ้างไหม pre-debut ของเราปล่อยเองเลยอะไรอย่างงี้
มีมีเหลือให้ผมปล่อยเองด้วยเหรอครับ
<laughs> ไม่มีแล้วเหรอ
แฟนๆปล่อยหมดหมดแล้ว
<laughs>
เออ
ก็รอดูแล้วกันครับผมมีมีบางคนขอ request แบบ pre-debut มาก็ยังหาไม่เจอกัน
อ่า
ไม่เป็นไร
เออ
ล่าสุด
สู้ๆนะครับ
อ่ากับคลิปอาหารของเราเมนูล่าสุดขนมหม้อตาล
ครับผม
อร่อยไหม
ขนมหม้อตาลใช่ผมทำเพราะว่าผมเห็นใจพิสุทธิ์เขาทำกันผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะ อร่อยหรือเปล่าจะทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยผมขนมไทยผมชอบขนมไทยอยู่แล้วทำยากดีครับชอบอะไรยากๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
มีเมนูต่อไปหรือยัง
ยังครับผมตอนนี้ยังอยู่ที่หม้อตาลแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ครับกับขนมหม้อตาล
แต่ว่าขนมขนมที่เป็นขนมฝรั่งกับขนมไทยเนี่ยความต่างอันนี้ยากมากน้อยแค่ไหน
เอ่ อ เสน่ห์ต่างกันครับระหว่างขนมไทยกับขนมแบบต่างชาติแต่ว่าก็มีกลิ่นอายของแบบเสน่ห์ที่คนละแบบกันครับผมแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
ยาก ยากไหมกว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปกว่าแต่ละเมนูคิดเองทำเองหมดเลยปะ
ที่ ขนมหม้อตาลผมทำจนถึงตีสี่อะ
โอ้
เริ่มทำตีสาม
นี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่แต่ว่าคือคือจริงๆมันใช้เวลาทำนานมากผมเห็นละว่าใจพิสุทธิ์เขาทำกันมันดูทำง่าย
เออ เออ
โหไม่ง่ายเลยทุกคนขนมไทยทุกเมนูที่ผมทำอ่ะบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่าย
อืม เออ
จริงๆแต่อยากให้ลองทำดูนะผมมันมันมันสนุกจริงๆมันฮิวใจได้นะเวลาทำกับข้าวทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการฮิวใจผมเหมือนกัน
มีเมนูไหนภูมิใจที่สุดบ้างไหม
ภูมิใจที่สุดเหรอครับ
มีเค้กทุเรียนไหมบอกอร่อยมาก
เค้กทุเรียนอร่อย
เออ
เออทุเรียนอร่อยทุเรียนอร่อยอยากทำอีกเดี๋ยวถ้าเกิดแม่แม่ผมลงมาผมก็อาจจะอยากทำให้แม่ชิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเอ้ยแฟนๆจะมีโอกาสได้ชิมไหมคะ
อ๋อแฟนๆก็ อ่าชิมทิปไปก่อนนะ <laughs> ชิมทิปได้ไหมฮะ
อันนี้คือแจกสูตรนะคะอันนี้
ผมผมจะพยายาม insert ใกล้ๆให้ได้กลิ่นออกมาจากผ่านหน้าจอแล้วกันนะครับผม
เออแล้วอย่างพี่ยะมีโอกาสจะได้ชิมไหมพี่ยะอ่ะ
โอ้โห
ใกล้ตัวสุดตอนเนี้ยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสทำแล้วกัน
อ่ะ
อ่าถ้าผมมีโอกาสได้ทำแบบเยอะๆเดี๋ยวผมเอามาแจกจ่ายให้ทุกๆคนได้ชิมกันแต่ว่าตอนนี้คือบางเมนูผมก็ไม่กล้าให้คนชิม
อ่า
ครับ ผมเองยังไม่กล้าชิม
เอาไมกี้ตอนนี้แบบว่าเข้าวงการแล้วมีอะไรที่อยากทำบ้างสำหรับไมกี้ตอนนี้ในวงการบันเทิง
ตอนนี้ก็ถ้าถ้าสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆก็คือพัฒนาตัวเอง อย่างตอนนี้ผมก็พยายามหาเรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนอะไรแบบนี้ เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆคือก็ตั้งใจที่จะยึดอาชีพนักแสดงนี้เป็นหลักของชีวิตแล้วนะครับตกหลุมรักการแสดงแล้ว
เราก็เราติดตามเรื่อยๆเนาะ
รอติดตามได้เรื่อยๆครับผม
ฝากฝากผลงานหวานรักต้องห้ามหน่อยนะคะ
ได้ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับผมยังไม่จบนะครับกับใจวิสุทธิ์ดุจสอนพรชีวันแล้วก็สำหรับหวานรักต้องห้ามใครที่รออยู่อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันนะครับผมเป็นบทละครแบบสมัยใหม่มากๆก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ไมกี้ไมกี้ตรงนี้คำถาม
ไมกี้มีคำถามจากทางบ้านนิดนึงค่ะคำถามจากทางบ้านถามว่าได้เห็นโปรเจกต์วันนี้ที่เป็นแฟนทำให้หรือยังคะ
เห็นแล้วครับผมดีใจมากๆเมื่อวานผมก็แอบไปแบบว่าแอบถ่ายรูปแอบเซลฟี่อะไรแล้วคือขอบคุณมากๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ของผมจริงๆเพราะผมเองก็ยังไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ